คลิปนี้สำหรับคนชอบหยกสีสดใสและ bright มากนะคะ โดยมีให้เลือกทั้งแบบเนื้อใสเหมือนแหวนสองวงในนิ้วชี้นะคะ แล้วก็เนื้อเทียนแบบสร้อยประคำแล้วก็มีเนื้อแบบวุ้นๆที่เป็นจี้ยักษ์นะคะ เรามาเริ่มต้นที่สร้อยประคำก่อนนะคะสร้อยประคำเส้นนี้นะคะก็ขนาดกลม เจ็ด มิลนะคะจำนวน สามสิบ เม็ดนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะคะ ขนาดข้อมือตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ เซนติเมตรก็ใส่ได้นะคะ สีโทนนี้ก็ใส่แล้วก็ดู bright แล้วก็สดใสนะคะ มีชีวิตชีวามากค่ะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ rare item เลยนะคะ เป็นเนื้อวุ้นๆนะคะ เนื้อวุ้นโปร่งแสงมากค่ะ เมื่อตะกี้สร้อยประคำจะเป็นเนื้อเทียน อันนี้เป็นเนื้อวุ้นนะคะ แล้วเนื้อค่อนข้างสะอาดสีโทนสม่ำเสมอไม่ติดด่างขาวด่างดำเลยค่ะ นานๆจะมีเม็ดใหญ่แบบนี้ทีนะคะ สามสิบแปดจุดหกสอง กะรัตนะคะ ยาวถึง สามสิบ มิลเลยค่ะ ส่วนเม็ดหยกหัวแหวนสองวงนี้นะคะ ก็จะเป็นออกแนวกึ่งวุ้นกึ่งเทียนนะคะ เป็นเนื้อเทียนโปร่งแสงนะคะ โดยเม็ดขวานะคะ สีจะอ่อนกว่าทางเม็ดซ้าย เม็ดขวานี้จะ เจ็ดจุดหกหนึ่ง กะรัตนะคะ เป็นหยกที่ไม่แบนนะคะ นูน สี่จุดห้า มิลเลยค่ะ แล้วก็เป็น Natural Jadeite Type A พม่านะคะ หยกทุกชิ้นในคลิปนี้นะคะ เป็นหยกพม่าแท้ Natural Jadeite Type A หมดนะคะ ออกใบ cer ให้ทุกวงค่ะ จะเป็นสีเขียวแนว Green Apple ที่ดูสดใสนะคะเม็ดนี้ส่วนเม็ดด้านซ้ายนะคะก็เหมือนด้านขวาแต่ว่าสีจะเข้มกว่าแล้วก็ประมาณ หกจุดห้า กะรัตค่ะ ต่อไปมาดูตัวท็อปสองวงบ้างนะคะ มันจะเป็นหยกเนื้อใสนะคะ ลองเทียบดูนะคะ เนื้อเขาจะใสไปออกแก้วแล้วนะคะ จะแตกต่างจากพวกเนื้อวุ้นเนื้อเทียนนะคะ มันจะดูโปร่งแสงแล้วก็ดู bright แล้วก็สดใสมากค่ะ เหมาะกับไปทำแหวนผู้ชายแล้วก็แหวนผู้หญิงมากนะคะ คือเม็ดไม่ใหญ่มากแต่ว่าสีเนี่ยเขาเรียกว่าเขียวแบบจี๊ดโดนใจเข้าตากรรมการเลยนะคะสองวงนี้นะคะ นี่นะคะเป็นหยกพม่าเนื้อดีเนื้อใสนะคะ เป็น Natural Jadeite Type A นะคะ ธรรมชาติแท้ล้วนๆไม่มีปรับปรุงคุณภาพค่ะ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆนะคะ เผื่อว่าจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ ว่าทำไมหยกราคาถึงต่างกันเยอะนะคะ ระหว่างด้านซ้ายที่เป็นเนื้อเทียนนะคะ แล้วก็ด้านขวาที่จะเป็นเนื้อใสๆนะคะ กึ่งวุ้นกึ่งแก้วแล้วนะคะ เนื้อแบบนี้ เอาไปขึ้นตัวเรือนแหวนทองนะคะ เป็นตัวเรือนสีทองเนี่ย เก้าเค สิบสี่เค สิบแปดเค ก็จะปังมากเลยค่ะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ สิบเอ็ดคูณเจ็ด มิลนะคะ ก็ประมาณ สองจุดห้า กะรัตบวกลบนะคะ ข้างในเนื้อก็สะอาดใช้ได้นะคะ ไม่ติดจุดดำๆค่ะ ใครสนใจวงนี้นะคะ ก็สามารถทักแชทมาปรึกษาได้เลยค่ะ ว่าจะชอบเม็ดเดี่ยวๆ หรือว่าทำตัวเรือนตามแบบได้หมดเลยค่ะ ส่วนอีกเม็ดหนึ่งนะคะ ก็จะใหญ่กว่าเม็ดแรกหน่อยนะคะ แต่ว่าเม็ดเนี่ยมันเหมือนว่าจะติดข้าวต้มนิดนึงนะคะ เม็ดนี้ประมาณ สิบสองคูณเจ็ด มิลนะคะ ประมาณ สาม กะรัตกว่านะคะ ซึ่งเม็ดนี้นะคะใหญ่ขึ้นกว่าเม็ดแรกนะคะ แล้วก็ความสดของสีและความใสของเนื้อเนี่ยก็เทียบเท่าเม็ดแรกเลย แต่ว่าเม็ดนี้ด้านขวาเนี่ยก็จะมีติดข้าวต้มขาวๆจุดๆหน่อยนะคะ เป็น inclusion ตามธรรมชาตินะคะ ภาพรวมยังดูสวยสดใส แล้วก็เป็นหยกที่มีคุณภาพเนื้อดีสีดีมากค่ะ ท่านใดสนใจชิ้นไหนสามารถแคปรูปและทักแชทมาได้เลยค่ะ หรือถ้าใครอยากจะนัดดูของจริงก็ทักแชทมานัดวันได้ค่ะ